สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับพวกพี่นะครับสำหรับคณะกรรมการสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับ ไปสัมภาษณ์น้องอนุบาลสามน้องป หก และพี่ๆมัธยมปีที่สามกันนะครับ
เราไปสัมภาษณ์กันเลยนะคะ ไป
ไปสัมภาษณ์กันเลย นี่ก็คือตัวแทนน้องอนุบาลสามนะครับ น้องๆชื่ออะไรกันครับ
เชฟค่ะกัปตันค่ะ
น้องๆมีความในใจอยากจะบอกอะไรกับโรงเรียนนี้ไหมครับ
ตลอดเวลาที่หนูอยู่โรงเรียนที่นี่ หนูหนูมีความสุขมากมากผอก็ใจดี ครูทุกคนก็ใจดี เพื่อนๆก็น่ารัก หนูชอบมาโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ ที่หนูภูมิใจที่ได้ที่ที่ได้มา ที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนี้ มีของเล่นให้เล่นมากมาย แล้วผมอยากมาเรียนทุกวันเลยครับ
ครับเอาน้องๆมองกล้องหน่อยเร็ว นะครับ จะเป็นตัวแทนน้องๆป หก นะครับ ว่าแต่น้องๆชื่ออะไรกันบ้างครับ
กนกวันค่ะ บุริชยาค่ะ
พี่ขอความรู้สึกตลอดระยะเวลาที่น้องๆเรียนโรงเรียนนี้หน่อยครับ
กับข้าวอร่อยค่ะ รุ่นพี่ใจดี คณะกรรมการสวยค่ะ
ว่าแต่น้องๆไปเรียนต่อไหนกันครับเนี่ย
เอาวัตถุ
พี่ก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จนะครับอ่ะน้องๆมองกล้องเร็ว นะครับ จะเป็นตัวแทนพี่พี่มสามนะครับ อ่า พี่พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ค่ะที่มา ขวัญแก้วค่ะ
ผมขอความในใจตลอดระยะเวลาที่พี่โรงเรียนนี้มาครับ
มีความสุขมาก
ตั้งแต่อยู่โรงเรียนนี้มาก็ครูสอนดีครับมีเพื่อนดีครับ
พี่พี่จบมสามแล้ว พี่พี่จะไปตอนไหนครับ
ไปต่อนิเทศค่ะ
อ่าชีวะอย่างครับ
ก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จกับชีวิตที่พี่จะไปต่อนะครับ อ่ะพี่พี่มองกล้องหน่อยครับ สำหรับวันนี้นะครับ พี่นะครับก็ได้ไปสัมภาษณ์พี่ๆและน้องๆมานะครับ พี่นะครับตัวแทนสภานักเรียนนะครับ ก็ขอให้น้องๆและพี่ๆทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีอนาคตแล้วก็มีความสุขกับชีวิตที่ตนเองเลือกนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ว่า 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 เรื่องราวแห่งความรัก ครั้งหนึ่ง ที่เปลี่ยนด้วยรอยยิ้มและมีน้ำตาให้กับมัน หากเปรียบดังดวงดาวคงสวยงามประดับประดาด้วยเรื่องราวที่คิดถึง หากเปรียบดังฤดู กาลที่เหงาใจ เธอคือลมที่ฉันคิดถึงในหน้าร้อนไออุ่นในทุกคราวที่ฉันเคยได้ฟ้องขอในวันที่ฝนพรำนั้นทำให้ฉันเปียกปอนได้โปรดจะให้ฉันหนี ไป จากตรงนี้จากความทรงจำแสนดีที่ฉันยังคงเก็บเอาไว้ ได้โปรดจะให้ฉันหายไป กับเวลา เพราะเธอยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมไม่เคยลาจากเป็นดอกไม้ที่งดงามดูแสนพร่างพราวที่ยังคอยอยู่ในดาว